ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าใหม่ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอท่าใหม่ เข้าร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร หลักสูตรการวิจัยเพื่อการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ ระหว่างวันที่ สองถึงสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าใหม่ มอบหมายให้นางสาวนฤมล ภาโส ครูกศน.ตำบลตะกาดง้าว และนางสาวสุนันทาแก้วเพ็ง ครูกศน.ตำบลเขาบายศรี ตรวจไขว้ จี พี เอ ภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกสี่ ของกศน.อำเภอท่าใหม่ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าใหม่ เข้าร่วมประชุมชี้แจงการคัดเลือกการปฏิบัติงาน กศน.ดีเด่นระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าใหม่ มอบหมายให้คณะครูกศน.อำเภอท่าใหม่ จัดปฐมนิเทศนักศึกษาเก่าและนักศึกษาใหม่ ปีการศึกษา สองทับสองห้าหกสี่ ในรูปแบบออนไลน์ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าใหม่ พร้อมด้วยบุคลากรกศน.อำเภอท่าใหม่ เข้ารับการอบรมวิทยากรยุวกาชาด เรื่องการดูแลผู้สูงอายุแบบออนไลน์ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์รุ่นที่สอง ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอท่าใหม่ จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำรายงานการประเมินตนเอง ของสถานศึกษา เอส เอ อาร์ ระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศน.อำเภอท่าใหม่ จัดโครงการพัฒนาบุคลิกภาพ และศิลปะการพูด ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวบุญยรัตน์นันท์อาลีรอบ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าใหม่ พร้อมด้วยนางสาวสุนันทาแก้วเพ็ง ครูกศน.ตำบลเขาบายศรี รับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนิน ถวายผ้าพระกฐิน สภากาชาดไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดเขาสุกิม ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าใหม่ พร้อมด้วยคณะครูกศน.อำเภอท่าใหม่ เข้าร่วมประชุมชี้แจงจุดเน้นและแนวทางการดำเนินงาน สำนักงานกศน.ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าใหม่ มอบหมายให้ครูอาสาสมัคร และครูกศน.ตำบลคลองขุด ต้อนรับคณะครูกศน.อำเภออ่างทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าเยี่ยมชมกศน.ตำบลคลองขุด ในโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ ผลิตสื่อ และนวัตกรรมทางการศึกษาสำหรับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกระบบ นางสาวบุญรัตน์นันท์อาลีรอบ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอท่าใหม่ และนางสาวจริยารุ่งสว่าง ครูผู้ช่วยกศน.อำเภอท่าใหม่ เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ว พี เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี กศน.อำเภอท่าใหม่ จัดกิจกรรมปฐมนิเทศ และอบรมการทำแฟ้มประมวลประสบการณ์ ให้กับผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับการศึกษา จำนวน สิบหก คน ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอท่าใหม่ สุดท้ายนี้ขอฝากช่อง YouTube กศน.อำเภอท่าใหม่ด้วยนะครับ